เช้ามานะคะ ก็พยายาม ลง สนามหญ้าถอดรองเท้าค่ะ เพราะเช้าเช้าเนี่ยน้ำค้างจะเกาะยอดหญ้านะคะ เราก็ เดินเท้าเปล่า เพื่อให้ไฟฟ้าสถิตวิ่งขึ้นวิ่งลงในตัวเรานะคะ และเช้าเช้าเนี่ยไม่เกินสิบเอ็ดโมง เราก็จะมารับ เอ่อ แสงอาทิตย์ นี่ลูกชายทำสปริงเกอร์มาให้ค่ะ นะคะ นี่ช้างแดงนะคะ เห็นไหมคะ สนามมีดอกกุหลาบร่วงด้วยนะคะ นี่มะ มะเขือยาวออกดอกค่ะ ต้นพริก นี่เหลืองจันทบุรีค่ะ โบตันเวียดนามนะคะ เขาจะบานกลางคืน พอสายหน่อยเขาก็เริ่มหุบเห็นไหมคะ วันนี้มีสองดอกนะคะ เนี่ยวันนี้เขาจะมีสองดอก นะคะ เราก็จะมีต้นมะกรูด ต้นตะลิงปิง กระเจี๊ยบแดง ใบยี่หร่า ข่า ขมิ้นขาว แล้วมีสารพัดนะคะ ใบต้นชะมวงก็มีเห็นไหมคะ อันนี้ใบโป่งฟ้า ลดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลป้องกันมะเร็ง นี่ค่ะ เรามีหมด อันนี้กุหลาบมอนบานนะคะ วันนี้มีสองดอก ดอกนี้จะโรยแล้วล่ะค่ะ นี่เราก็มีตำลึงหวาน สะระแหน่บ้าน ดอกอัญชันเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมีดองดึงค่ะ หน้าแล้งเขาจะหายไปนะคะพอหน้าฝนเขาก็จะเริ่มโผล่มาออกดอกค่ะ ดองดึงนะคะ ขอบคุณ